เลือกรุ่นเลือกสีได้แล้วทักมาจองกับแอดมินได้เลยนะคะว้าวว้าวถ้าเราอยากได้อะไรเลยคืออย่าคิดเยอะคือคิดเยอะแล้วมันจะคาใจาคือถ้าไปคิดเยอะแบบมันจําเป็นไหมมนุษย์มอามากรณ์ทวากันไม่มีเงินก้อนชีวิตเป็นรายวันเก็บตังค์ไม่อยู่ก็มีไอโฟนได้ดาวไอโฟนถูกอนุมัติไวใช้บัตรประชาชนใบเดียว iPad iPhone ใครก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย และนี่คือคุณลูกค้าที่มาผ่อนกับยูเฟนและได้เครื่องจริงวางดาวทำสัญญาใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงรับ iPhone กลับบ้านได้เลยคะ่ะเช็คสาขาที่มีตอนนี้ดูเลยมีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะคิดจะผ่อน iPhone คิดถึงยูเฟนนะคะเพราะว่าผ่อนง่ายไวชัวสนใจมาลงทะเบียนกับเราทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยคะ่ะ